มันยืนนิ่งเหรอ
ไม่นิ่ง
จะตายแล้วอ่ะ
ข้างหลังมาข้างหลังมา
หลังมึงเอื้อหายไม่ได้ยิง ยิงมันไม่ได้ยิงกู
มีอีกที
วิ่งมา
ข้างบน ข้างบนมีสไนอยู่ โผล่ไม่ได้ว่ะเอื้อถอยมาก่อนได้ปะสไนกำลังเล็ง
ได้ ลบ
ครับเลยก็ว่า เอากูยิงไม่โดนเลย โอ้มันจะล่วงแล้ว แม่งเอ้ยโอ้เดี๋ยวล่วงล่วงล่วง ล่วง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  เหลือหนึ่งเดียวตัวหนึ่งตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยแตก
ระวังแก๊ส
Up in the Trident. Places to go.
วางแก๊สจะเมาเองหรือเปล่าเพื่อน
ติดไว้เลยเขาเรียกว่า
เฮ้ยเอาเพื่อน
ไม่โดดเหยียบไปเฉยไปเนี่ยเข้าวงเลยอะ
เออ
ทางไหนดีวะ
ตรงนะทางตรง
ทางตรงทางที่ ตายไวที่สุด พรุ่งนี้ได้วะพรุ่งนี้ได้ปะวะ เอาดิ
เฮ้ยมีคนยิงไอ้สัตว์
เฮ้ยลงดิเดี๋ยวเฮียดิ
ลง
Damage.
เข้าในบ้านไม่ได้เหรอเข้าไม่ได้ด้วย งานหยาบ
ลบ
ไหนวะเอื้อตรงไหนวะ พวกมันอยู่ไหนกันนะ
Enemy removed from the data pool.
บน
Shields recharging.
โหแล้วแก๊สกูแตกแล้วมีคน แล้วมีจริง
แป๊บนึงชาร์จปืนอยู่
จะแตกแล้วเวนเอ้ย
พอแตก
ขอเปลี่ยนก่อนหน่อยจ้า
Enemy there.
กูไปหากระสุนกัน
ดูศพเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่มี thermite ไหมขอ thermite หน่อย
มีอันหนึ่งอะเอื้อได้ปะล่ะ
เยี่ยม
Thanks.
แล้วด้านหลังนี่มันขึ้นมาหาเรานี่คืออะไร
กูไม่รู้เหมือนกัน
มันคืออะไรวะ
มันก็รอตัวเดียว
เออมันห้าวแท้วะ
ไม่มีเพื่อนมันอยู่เลยนะ
นั่นแหละ แล้วมันไม่ตายเลยนะ
ไปตามเพื่อนไป
เอา มูด้าวะมูด้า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 
วันนี้กูยิงแบบว่า
มูด้าปากกา
ไม่ค่อยโอเคเลยวะ
เออมันก็ต้องมีบ้างนะ มันที่
แบดเดย์
เฮ้ยมันไปชุบเหรอตรงนั้นเหรอ
ไอ้เชี่ยจริงด้วยไปไหม
อีเฮ้ยเด็บบัด
ไอ้เชี่ยเพิ่งลงมา
เออ ไอ้สัส
กูโดด <laughs> กูตกไอ้สัตว์เอ้ย
โดดทำไมวะ
สองตีด้วยอะลงข้างล่างเพื่อน
เวนเอ้ย ลงละ
Shall we head this way? Firing!
ลงข้างในข้างในดีกว่าไป
เข้าไป
They're
ไอ้เหี้ยข้างบนยิงจะแตก
เข้ามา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 
ไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยว
Shields recharging.
เหี้ยเนี่ย เอาเว้ยอย่างน้อยก็ปลอดภัยตรงนี้
แล้ว heavy กูเหลือแค่นิดเดียว
เอาอะไรนะเอาอะไรนะเอื้อ
heavy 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 heavy
เบบี้กูมีนี่โยนให้แล้ว
Recharging my shields.
เอาเลย ตามสบายเว้ย
Killed a hooligan.
เหมือนมีคนมาทางนี้เลย
Need a wee rejuvenation.
ใช่ทางนั้นก็มี
สลิงวะ แป๊บนึง
Shields recharging.
ดักไว้ก่อน
เตรียมว่ามา
จริงมาจริง เจอไม้ปะล่ะเอื้อ
Dibs, dear.
เอา
ว่ากระสุนเฮียนี่หมดไวไปไหนวะ
ไป
ใครบินวะ มันท้ายใครอะท้ายอะไรวะขอ
You kill leader.
เฮ้ยกูเห็นเธอไหม
ลบ
Reloading.
แล้วไปอยู่ข้างบน
หลัง
Well, the champion's been dropped like disproven theorem.
ไหนวะ
ตรงหน้ากูเนี่ยเอื้อ
ลบละ
เออสวย เดี๋ยว ชุบไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวกูใช้เข้าคันเข้าใน
Recharging my shields.
มา
มันยิงกูข้างบน เนี่ยอยู่นี่
I'm using a Phoenix kit.
เข้ามา
มันยิงเข้าหัว
ทันปะ
ทัน ชุบหน่อย
Just a wee scratch there.
ล้มหนึ่ง
Right down.
ล้มหมดล้มหมดแป๊บนึงกูชาร์จก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวตายห่าเอื้อ
โอเค ไป
Reload. Replicator incoming.
เอื้อจะเพิ่งให้กูจะชุบเพื่อนก่อนนะ
Killed an enemy.
ไป
จะล่วงแล้วเอื้อนิดนึง เอื้อมึง ไม่ต้องห้ามมากก็ได้นะความจริงฉันเข้ามา ช่วยกูข้างในดีกว่าวะ
Bots are shooting at me. All those
ตายหาละ
อีกตีมจะเข้าทางนี้แหละ
hooligans have down.
ไม่ช้าแล้วชิวกูขอใหม่
Healing up.
กูขอใหม่ด่วนๆ อุ้ยยาไม่มีดิเอื้อ
กูขอชาร์จแป๊บนึง
ยังไง
ไม่เอาชีแล้วไอ้สัตว์
อยากได้ดิอยากได้เกาะได้ยาข้างนอกอะทำไงอะ
มานี่
There, my med kit here.
โอ้นี่กูชาร์จเป็นวันเลยอันติกูเนี่ย
โอ้ thank you เพื่อน love you
โอ้อยากได้ระเบิดแล้วศพข้างนอกเพียบ
Heavy heavy อยู่ไหน heavy heavy heavy
เบบี้อยู่นี่เอื้อ กูเก็บมาหมดเลย
นี่
Reckon we should head here.
เฮ้ยขอเกาะใหญ่เกาะใหญ่เชี่ยกูโดดไม่หยุดเลยสัตว์อะไรเนี่ย
นี่ แม่
หยุดโดดก่อน
heavy อยู่ไหนวะ
ข้างในเอื้อข้างใน
ไอ้เหี้ยเพื่อนขึ้นไปแล้วไอ้ทัด
ก็มันขึ้นไปทำไมวะเ หลือ
The ring's our neighbour, pals.
สองตี้เหรอ
ไม่รู้
We've got a minute to find her.
ขึ้นละ มา
Pick me up for coming.
อันตีกูยังไม่ได้วะ
The ring's near,
เหลืออีกตี้ เดียว
ข้างล่างล่างล่าง
darlings, and we've got a whole 45 seconds of free time.
ใต้ตีน
ใต้ตีนมีแก๊สอยู่อ่ะมันจะลงไปไหนได้วะเอื้อ
Enemy that way.
อ๋อ ยิงก่อนแล้วกันกูเข้าวงไหมเอื้อหรือไง
บวก
Eyes sharp. The ring's near and closing in 30.
งั้นก็ต้อง ตามหลังไปเลยอ่ะไม่งั้นเราเข้าวงไม่ทัน
ไอ้ไม้ DC มึงจะ disconnect ไม่ได้เพื่อนจะฆ่าแล้วไอ้เหี้ย
โดนไฟ
ไหนวะ พอแตกจะตาย
ลงหนึ่ง ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
Shields recharging.
โอ้โห
Not a bother.
วอลคิลี่จะตายแล้ว
กูก็จะร่วงเหมือนกันเอื้อมดูดิ
Come on, compadre, get up.
โอเคตายไปหนึ่ง
Come on, come on. Care package. Sweet.
Deploying a heat shield.
แป๊บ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 
Recharging my shields.
ขอเวลา
ต้องไปบุกบอลว่ะเอื้อ
แป๊บแป๊บแป๊บเรื่องหมด
Rejuvenating.
ได้เอื้อ
โอ้ไม่มี heavy ให้กูเลยเหรอวะ
กูโยนให้นี่เอื้อ
ได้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 
สองแผงเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ได้ได้ได้
You're gonna have to move at my speed to make the next jump pad out.
ตัวเดียวเหรอ
Un momentito.
ตัวเดียวใช่
ไหนวะ
อันแหละดูนั่นเลย วิ่งด่านหน้าเข้าไป
Down a heat shield. Just a tick. Bad bots are shooting at me. Shields recharging.
บุกเว้ย โอ้ โอ้ทุบเองได้ขึ้นไป เออ มันตัวเดียวมันจะชนะเราได้ไงวะ
เออ
เวทวัตอะไรวะ
วัด แบบว่าเราชนะได้ยังไงใช่ไหม
You are the Apex Champions.
เออกูจะได้กินกาแฟไหมเนี่ยวันเนี้ย
มันบอกว่าไอ้ไม้ DC ตอนนั้น
เออ
มึงจะ disconnect ไม่ได้
กูดิ เวนเอ้ย